อืมอืม
การแสดงนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณแม่ด้วยแล้วนะครับคุณแม่มาจากขอนแก่นเลยนะครับ
อ่า ฮะ
ต่อเลยใช่ไหมครับ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
แล้วใครบอกให้พี่พรล่ะ
ให้คุณแม่อวยพรให้ลูกเนสหน่อยสิครับลูกกำลังจะทำการแสดงแล้วครับ
นี่เหรอคะ ค่ะค่ะ
ใครร้องคนที่สองอะพี่ป่ะ
ค่ะน้องเนสวันนี้แม่มาเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอให้น้องเนสทำโชว์ให้ดีที่สุดแล้วก็ผู้ชมที่รอชมอยู่ทางบ้านแล้วก็ที่คอนเสิร์ตนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แม่นุ่นร้องไห้ตั้งแต่ยังไม่ร้อง แม่พี่เช็ดน้ำตาตั้งแต่ หน้าเหมือนแม่เลย
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ขอบคุณค่ะ
บทเพลงรุ่นคุณแม่บทเพลงแรก
โอ้ไม่กล้าดู
ที่จะนำมาขับร้องก็คือเพลงเสน่หาจากต้นแบบของคุณณดาวิยการนะครับ
ไปแล้ว
เนส V เจ็ด ครับ
รู้ใช่ไหมว่าใคร
โอ้แล้วค่ะ รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
เกือบล้มนี่นะ
รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาดใจตาย
สวัสดีมากค่ะ
เนส V7 นะครับแต่ว่า
โอเค พี่ตุ๋ม
ท่านชวน
สวยมากเลยอ่ะ
พี่ตุ๋มเต็มเหนียว เพลงนี่มันเปลี่ยนคนได้เหมือนกันนะ ใช่ไหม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  รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆให้มาร้องเพลงที่นี่อยู่ไม่กี่อาทิตย์เองแล้วฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนครับ
เหรอ
เหมือนกันใช่ไหมจาก
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่ยังเต้นท่าอะไรอยู่เลยอะ อะไรอะกระดึบกระดึบอะไรอยู่บนเวทีอะ
เพลงอยู่บำรุงค่ะ
แล้ววันนี้ต้องมาแบบโอ้โหก้าวทีละก้าว
ใช่ค่ะต้องโอ้โห
ไปเต้นดูทหาร
เคยทำตัวอย่างนี้ไหม
น้อยไม่เลยค่ะ มันรู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะแบบเวลาร้องเพลงเนิบๆอย่างนี้แต่มันต้องได้ฝึกได้ทำ
นี่แหละ นี่แหละคือการฝึกทหารอีกแบบหนึ่ง แต่ฝึกโดยใช้ดนตรีใช้เพลงคือฝึกให้คนเปลี่ยน
ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบ จนไม่มีจุดยืนแต่ว่าฝึกให้ตัวเอง มีบุคลิก และมีวิธีคิดจากเร็วเป็นช้าลงบ้างที่
ค่ะ
บางทีผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องกระโดดกระเดกชุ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 ก บอกเท่าไหร่ก็ไม่จำบอกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเป็นก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เอาเพลงไปเสียบปึ้งปุ๊บ มันมันขยับไม่ได้มันถูกเพลงบังคับ <laughs> ว่ามันจะมัน มันก็ไม่ได้นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนี่ก็ต้องถูก ถูกจัดมันเหมือนถูกจัดระเบียบเหมือนกันวิชานี้
ค่ะ
วิชาประวัติศาสตร์และภาษาไทยเนี่ยมันถูกจัดระเบียบมันจัดระเบียบพวกเรา ว่า ต่อไปเราจะเลือกบุคลิกได้สำหรับในแต่ละสังคมหรือแต่ละเพลง แต่ละที่ที่เราไป เราจะได้ไม่อึดอัดเฮ้ยตรงนี้ปุ๊บโอ้โหมีแต่คนใหญ่คนโตเขาขึ้นไปร้องเพลงอะไร เราก็นุ่งชุดราตรีขึ้นไปสง่าผ่าเผยได้ ไม่ใช่แบบอุ้ยตายแล้วตายแล้วทำไงทำไงทำไงนะ หรือพอไปที่ ไอ้ตรงที่เขามึงวาพาโวยบงบงบงชึงกันก็ก็ก็ไปได้ เออนะ เพลงนี้จริงๆแล้วเป็นเพลงก่อนหน้าพี่ตุ๋มร้องอีกเป็นเพลงเก่ากว่านี้อีกอายุของเพลงก็คิดว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบปี
โอ
นะ
้
ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี ก่อนหน้าที่พี่ตุ๋มมาร้องรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เด็กกลัวพูดผิดมากเพราะว่าเป็นความจำผิดหลายทีแล้วเหมือนกันพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆน่าจะเป็นคุณสุเทพวงศ์คำแหงร้องไว้ก่อน
ค่ะ
เราก็จะมาจับไอ้ตัวนี้ให้ดูว่า คือ เพลงที่เป็นลักษณะนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพลงลักษณะไหนก็ตาม เรามีหน้าที่ต้องรู้สองเรื่อง คือหนึ่งต้องรู้ ว่ามัน มาจากไหนมันจะร้องอะไร และสองคือทำให้ได้ ตามนั้นแค่นี้เองง่ายๆทีนี้ไอ้รู้เนี่ยบางคนไม่รู้ต่อให้เสียงดีต่อให้มีเทคนิคดีแต่ไม่รู้ว่าเพลงแบบนี้เนี่ยเขา มีรากฐานอะไรแบบที่ที่กดให้ดูเนี่ย เห็นไหม สังเกตว่าโน้ตเหล่านี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะมีทางเดินของมัน แล้วถ้าเกิดเราเอื้อน ผิดจากสเกลนี้ไปเนี่ย แล้วมัน บางทีมันโน้ตมันแค่ถ้าเกิดเป็นเพลงธรรมดาเนี่ยสมมติว่า โน้ตสำคัญสำคัญเขาเรียก principal note เนี่ยมันอยู่มันมีมันมีอยู่แค่นี้ แต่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 เวลาร้องจริงๆเนี่ยเราจะร้องร้องอย่างนี้ นี่คือเสน่ห์ของเพลงรุ่นที่เขาใช้เป็นท่าโทนิกแบบเก่าคือที่ร้องความรักเอ่ยก็ได้นะสมัยเพลงสมัยใหม่เขาจะร้องแบบนี้คือหมายความว่าตัดโน้ตที่ เยอะๆออกไปบ้าง นั่น ของสมัยก่อนนั้นคือด้วยความที่เขามีความสละสลวยมีเวลาร้องเนี่ยบางทีเขาร้องอาจจะร้องคนเก่งอาจจะร้องความรักเอ่ยโหโน้ตเพิ่มมาอีกตั้งกี่ตัวไม่รู้ นั่นคือวิธีของเขาเพราะว่าแต่ว่าก็ยังอยู่ในสเกลนี้ ยังอยู่ในนี้ นี่คือสเกลของ pentatonic แต่ว่าเออเมื่อเมื่อกี้อันหนึ่งสมมติว่าอย่างร้องเพลงเมื่อกี้มีคำหนึ่งสังเกต อย่างที่เนสร้องเสน่หา อันนี้ไม่ได้ เขาจะไม่ร้องหา แล้วค้างอย่างนั้นคือบางบางคำเนี่ย สระอาเปิดแบบนั้นได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเพลงนี้จะให้สวยเนี่ยเขาจะร้องเสน่หา
อ๋อใช่ค่ะนึกถึง
ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อเขาสอนอย่างนี้มาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะครูคุณครูเขาครูเขาบอกว่ามันต้องจบอืมอย่างนี้ค่ะแต่
อ่า
มันมันลืม
ลืม อ่าไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าถ้าถ้าครูเขาบอกแล้วก็จะได้เป็นตำราเก็บไว้
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าพวกพวกนี้เนี่ยเขาจะ พบปะเวลาสระอาเนี่ย สระอาเวลาร้องในเพลงไทยในยุคที่เขาร้องต้องร้องสวยๆปากสวยๆอย่างเงี้ยนะถ้าเสน่หา ปากไม่สวยเหมือนฮา อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมาฮา ฮามันต้อง เก็บเนื้อเก็บตัว เก็บเข่าเก็บคองอเข่าอะร้องเพลงแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นวิธีอีกแบบหนึ่งซึ่งเราได้พบกันแล้ว แล้วก็ทำกันได้เออเว้ยมันอาทิตย์หนึ่งมันก็ทำได้นะ นะโอเคต่อไปเพลงต่อไปเดี๋ยวกันก็ได้แป๊บหนึ่ง
ว่า
เดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลย เออถามความรู้สึกก่อนยังไม่ได้ถามเลย
ค่ะ
มันยังไงเพลงนี้
ก่อน
วีคนี้บนเวที
อ๋อ
อืม
ตอน ตั้งตั้งแต่ได้ได้โอ้โห
เครียดไหม
ถือว่าหนักค่ะเพราะว่า เป็นเป็นกลุ่มเพลงเดียวที่เน็ต ไม่ถนัดค่ะเพลงลูกกรุง
อือฮึ
ไม่ไม่ถนัดเลยค่ะแล้วไม่ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำค่ะแล้วพอบอกว่าเป็นเพลงรุ่นแม่ ก็คงจะคิดว่าเป็นเพลงเก่าๆแต่ไม่คิดว่าเป็นแนวลูกกรุงอะค่ะพอมาได้ฟังเนี่ย
อืม
เนก็โอ้โหลุกเอื้อนเราเนก็จะตอนร้องร้อง ครั้งวันจันทร์ครั้งแรกใช่ไหมคะให้ครูปุ้มฟังครูก็บอกว่าระวังมันจะเป็นลูกทุ่งนะ อย่างเงี้ยค่ะเพราะเนจะชอบเอื้อนลูกทุ่งไงค่ะแล้วพอทั้งอารมณ์ตอนแรกตีเป็นเศร้าค่ะ
อ่า
ก็ ไม่น่ารอดค่ะก็เลย ครูเงาะก็เลยว่าเปลี่ยนดีกว่าเป็นอีกทางหนึ่งลองให้ยิ้มไปร้องเพลงไปครูว่าเออเอาทางนี้แล้วก็บอกว่าป้าแจ๋วก็มาบอกอีกทีว่าเพลงเนี้ย มันแบบ ชะมดชะม้อยต้องตัวหวานหน้าตาหวานหวานเนก็ทำเนก็พยายามทำค่ะแต่ว่าวันที่ซ้อมใหญ่เนก็ทำไม่ไม่ไม่ดีเลยค่ะ
อืม อืม
ยังไม่เข้าใจอารมณ์ว่าต้องทำยังไงค่ะแต่ตอนพอวันศุกร์เนี่ยครูปุ้ม
อืม
สอนเรื่องการใช้สายตาค่ะก็คือให้แข่งกันทำตาหวานใส่กันนะคะ
ครูปุ้มเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็พอครูปุ้มร้องมาครูปุ้มมอง
สอน เขาเรียกสอนพิเศษนี่
ใช่ค่ะก็คือบอกว่าให้แข่งมองมองกันเนี้ยให้หวานสู้กันค่ะแบบ <laughs> จะมุดเข้าหากันเลยค่ะก็คือใช้สายตา
อืม
ส่งหากันก็เลยเข้าใจว่ามันต้องใช้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนไปถึงเวทีเมื่อวานนี้พอร้องเพลงเต็มเสร็จใช่ไหมคะ โอ้โหพอกำลังจะไป กำลังจะไปต้องเปลี่ยนชุดอะค่ะแต่รู้ว่าเป็นคนแรกไม่ทันแล้ว ไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะแล้วก็ออกไปไปเห็นแม่มาพูดก่อนอีกค่ะทีนี้
แป้ง
อือหือแม่งเลยทีเดียวแต่ว่า
เออ
กั้นใจไม่ร้องไห้ค่ะ
อืมอืม
โอ้โหต้องแบบมีสมาธิมากๆแล้วก็ ตอนนั้นคือ เน็ตเน็ตไม่เน็ตไม่ได้นึกถึงอารมณ์เพลงเลยนะคะ
อืม
เน็ตนึกถึงเน็ตนึกถึงแม่ค่ะ ที่ร้องไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อืม
เน็ตเน็ตไม่ได้รู้ว่าเน็ตต้องร้องให้ผู้ชายคนนั้น
อืมอืม
แต่ว่าเน็ตเห็นหน้าแม่แล้วเน็ตนึกถึงแม่มันก็ ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเน็ตก็พอร้องเสร็จรู้สึกโล่งเน็ต ถึงแม้ว่าจะมันจะมีเพี้ยน มีแกว่งมีอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่า ภูมิใจค่ะพอใจแล้ว commentator เขาก็บอกว่า ก็คือเนสมีปัญหาเรื่องการสื่ออารมณ์ใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยเพลงเนี้ยบอกว่าทำได้ดีแล้วก็แก้ปัญหาได้แล้วก็เป็นที่เป็นโชว์ประทับใจของ commentator เนี่ยก็ ดีใจมากค่ะ
ดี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 เลยแหละ
ค่ะ
คือด้วยบุคลิกส่วนตัวของเธอเนี่ยนะ มันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยก็เซอร์ไพรส์แล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็มันเป็นบทที่ไม่สามารถที่จะไม่ใช่ไม่สามารถยากที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ใน หัดการหัดหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
ถือว่าสอบผ่านอย่างดีเลยไอ้ส่วนในเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
เรื่องเพี้ยนนิดเพี้ยนหน่อยไอ้นี่มันเป็นเขาเรียกชีวิตปกติของนักร้องเจออะไรมันเพี้ยนได้ทั้งนั้นแหละนะอย่าไปกังวลเรื่องเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนแต่ว่าไม่ได้บอกว่า ให้มันปล่อยมันไปนะแต่ว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องมาเก็บกังวลทำไมฉันร้องเพี้ยนไม่ต้องเลยก็คือแล้วแล้วไปรู้ๆกันรู้ๆกันในบรรดาอาชีพนักร้องด้วยกันก็คือรู้ๆกันอ่าไอ้นี่เพี้ยนเฮ้ยไอ้นี่สงสัยมอนิเตอร์ไม่ดีเอ้ยไอ้นี่มันหรือมัน เขาลืมลืมไปเลยเขาไม่พูดถึงเรื่องนี้กันในในบรรดาอาชีพจริงๆนะเพียงแต่ว่า มันเป็นหน้าที่ของเราเองที่จะไม่ให้มันเพี้ยนเท่านั้นเองแต่ไม่ได้แบบมานั่งสอนจ้ำจี้จ้ำไชว่าไอ้เพี้ยนอีกแล้วไอ้เพี้ยนอีกแล้วเฮ้ยจังหวะไม่ตกอันนั้นเขาเรียกสอนตอนอนุบาล ตอนนี้เราเรียนปริญญาตรีแล้ว แต่เขาเลือกเขาไม่พูดละ แต่ว่ามันก็ยังมีผิดพลาดได้บ้างตามสถานการณ์นะ โอเคเพลงต่อไป
ผมว่าเราแปลกๆหูไปนิดนะครับวันนี้ดนตรีไพเราะและก็อบอุ่นเหลือเกินนะครับ
อ่ะหลุดละเห็นไหม
ก็ขอขอบคุณวงซิมโฟนีออเคสตราจากโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ
กลับมาเป็นยายเนสยายเนสเหมือนเดิมยายเนส
เออ
อืม